สวัสดียามเช้าวันอังคารนะครับที่ 4 พฤศจิกายน 68 นะครับ มาติดตามสภาพอากาศนะครับบริเวณประเทศไทยนะครับ รวมถึงตัวการนะครับ ที่สำคัญที่ทำให้เกิดสภาพอากาศบริเวณประเทศไทยเรานะครับ ก็มาดูนะครับภาพถ่ายเมฆจากดาวเทียมนะครับ เราก็จะเห็นลักษณะของกลุ่มฝนนะครับ กลุ่มเมฆหนาแน่นบริเวณอ่าวเบงกอลนะครับ เป็นลักษณะของหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งก็อยู่แถวๆนะครับ <coughs> ที่ปกคลุมอยู่แถว ประเทศกัมพูชานะครับ เนี่ยส่วนภาคใต้ก็จะเป็นลักษณะของลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ดูเป็นท่อเป็นอากาศแห้งนะครับ รวมถึงนะครับ <coughs> บริเวณประเทศฟิลิปปินส์นะครับ พายุไต้ฝุ่นนะครับ <coughs> มาคากินะครับ ก็ดูนะครับ ปกคลุมนะครับกำลังโจมตีนะครับ <coughs> จะเคลื่อนตัวผ่านครับประเทศฟิลิปปินส์นะครับ ในวันนี้นะก็ต้องติดตามดูนะครับ ความรุนแรงเขายังเป็นถึงนะครับ ความรุนแรงอยู่ในระดับไต้ฝุ่นนะครับ ก็ต้องติดตามดูนะครับว่า เขาจะไปทางไหนนะครับ แล้วก็จะมีผลอะไรนะครับ คันเมกิเนี่ยนะครับคันเมกีนะครับ เขาจะมีผลอะไรนะครับ เพราะว่าแท็กที่เราติดตามมานะครับ เขาก็จะมีผลกระทบต่อสภาพอากาศประเทศไทยเราโดยตรงนะครับ ซึ่งจะเคลื่อนตัวเข้าสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ เราก็ต้องติดตามในระยะต่อไปนะครับ จากภาพถ่ายเมฆจากดาวเทียมวันนี้นะครับ <coughs> เราก็จะเห็นลักษณะร่องมรสุมนะครับ ก็จะพาดจากนะครับหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวเบงกอลนะครับ ก็เป็นแอ่นๆลงมานะครับ ผ่านทะเลอันดามันผ่านภาคใต้ตอนบนภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกนะครับ สู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณแถวกัมพูชานะครับ แล้วก็จะพาดไปหาพายุนะครับ เนื่องจากนะครับ <coughs> เส้นความกดอากาศสูงนะครับ หรือความกดอากาศสูงก็แผ่ลงมาปกคลุมนะครับ ภาคเหนือตอนบนนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ แล้วก็ภาคกลางตอนบนๆนะครับ ก็ทำให้นะครับตามเส้นความกดอากาศเท่านะครับ ดูนะครับภาพถ่ายเมฆดาวเทียมแบบดูนะครับ แล้วก็จะเห็นนะครับ ก็แบบ visible นะครับแบบ visible ก็คือ กลางคืนก็จะไม่ชัดนะครับ ตอนเช้ามาก็เราก็เริ่มเห็นแสงอาทิตย์นะครับ ดูนะครับ ระบบแสงอาทิตย์นะครับ แสงอาทิตย์เริ่มโผล่มานะครับ เริ่มมีพลังงานตอนเช้านะครับ ก็ดูนะครับ เส้นความกดอากาศเท่านะครับ 1012เนี่ยนะครับ เส้นนี้นะครับ ก็ปกคลุมลงมาถึงภาคเหนือนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ เส้นนี้นะครับ 1012เนี่ยนะครับ ก็ทำให้นะครับลักษณะนะครับ ดูเราซูมดูนะครับ เราก็จะเห็นลักษณะของเมฆนะครับ เป็นเมฆ เป็นเมฆแผ่นรวมถึงเมฆพวกเมฆที่เป็นเมฆฝนเบาๆนะครับก่อตัวอยู่รวมถึงกรุงเทพมหานครด้วยนะครับดูนะครับเนี่ยเป็นเมฆขาวๆนี่นะครับ ต่อไปเรามาดูจากเรดาร์ตรวจอากาศนะครับ จากเรดาร์ตรวจอากาศเช้านี้นะครับเราก็จะเห็นนะครับมีฝนนะครับฝนก่อตัวบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือแถวจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เนี่ย ศรีสะเกษมาทางนี้นะครับ สุรินทร์บุรีรัมย์นะครับฝนกำลังอ่อนนะครับ ก็มาทางนี้นะครับ <coughs> ชัยภูมินะครับ รวมถึงภาคกลางนะครับและกรุงเทพมหานครและใกล้เคียงนะครับ ส่วนกรุงเทพมหานครและใกล้เคียงนะครับกลุ่มฝนอยู่ด้านตะวันออกและด้านเหนือนะครับก็จะเริ่มหนาแน่นขึ้นนะครับหนาเม็ดขึ้นนะครับ และบริเวณภาคตะวันออกนะครับ รวมถึงอ่าวไทยภาคใต้ ชายฝั่งด้านตะวันตกนะครับ จะเริ่มก่อตัวเรามาดูนะครับการเคลื่อนตัวของกลุ่มเมฆฝนนะครับในรอบ12ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ดูนะครับ <coughs> กลุ่มฝนจากลมตะวันออกที่พัดอัดเข้าชายฝั่งประเทศเวียดนามนะครับ รวมถึงนะครับเราก็จะเห็นลักษณะการหมุนวนแถวๆกัมพูชานะครับ จากภาคใต้จากภาคตะวันออกของเรานะครับมีการหมุนวนเข้าไปนะครับ แต่ทำไมเช้านี้ยังมีฝนอยู่นะครับนี่นะครับ ฝนกำลังอ่อนก็ดูนะครับกรุงเทพมหานครนะครับเช้านี้ก็ขมุกขมัวมีฝนกำลังอ่อนนะครับ มองเห็นนะครับ เมฆน้อยลอยต่ำนะครับ ก็ต้องติดตามดูนะครับว่า เขาจะไปยังไงกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับ ก็จะหมุนเป็นลักษณะเป็น curvature นะครับ ก็จะหมุนวนนะครับ จากทิศตะวันออกเฉียงเหนือไปทิศตะวันตกเฉียงใต้แล้วก็หมุนลงไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ เรามาดูนะครับ <coughs> จากระบบลมชั้นบนนะครับ ลมชั้นบนนะครับ เราติดตาม track ของพายุนะครับเราดู track ของพายุลูกนี้นะครับ คาเมกีนะครับ ดูนะครับพายุนะครับ track พายุนี้เขายังมีความรุนแรงนะครับวันนี้เช้านี้ความรุนแรงเขายังเป็นไต้ฝุ่นอยู่นะครับ นี่นะครับ ไต้ฝุ่นคาเมกีกำลังพัดโจมตีครับ เข้าประเทศฟิลิปปินส์นะครับผ่านฟิลิปปินส์เขาอาจจะชะลอและลดกำลังแรงลงนะครับ เมื่อเข้าสู่ทะเลจีนใต้เขาก็จะเพิ่มกำลังแรงลง track ของพายุยังให้เข้าสู่นะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยเรานะครับ ช่วงวันศุกร์ที่ 7 เสาร์ที่ 8 นะครับ track ของพายุก็ยังคงอยู่อย่างนี้นะครับ ไปเรามาติดตามดูจากลมนะครับ ผมขออนุญาตใช้ติดตามจากลมระดับ 850 เฮกโตปาสคาลระดับเดียวครับ การติดตาม <coughs> ดูนะครับรวมที่ระดับ 925 เฮกโตปาสคาล เราจะเห็นนะครับ กลุ่มฝนนะครับที่พัดลงมาเนี่ยฝนกำลังอ่อน ความกดอากาศสูงนะครับที่เราเห็นนะครับ นี่นะครับลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุม ลงมาลึกนะครับถึงภาคกลางตรงนี้นะครับ ตามลมนี้ เพราะนั้นแนวลมพัดสอบก็จะอยู่ทางอ่าวไทยภาค ตะวันออกนะครับไซโคลนก็จะอยู่แถวๆนี้นะครับแถวกัมพูชานะครับ อันหนึ่งแล้วก็มีชายฝั่งแถวๆประเทศเมียนมาหรืออ่าวเบงกอลนี้อันหนึ่งนะครับก็ต้องติดตามดู ต่อไปเราดูสูงขึ้นไปนะครับ ที่ระดับ850เฮกโตปาสคาลนะครับ850เฮกโตปาสคาลเราก็จะเห็นเส้นนะครับเส้นความกดอากาศเท่านะครับ1012นี่นะครับ พาดลงมาถึงภาคกลางนะครับนี่นะครับ ก็แนวเมฆก็อัดลงมานะครับ เราก็จะเห็นไซโคลนตัวนี้นะครับเนี่ยที่หมุนวนอยู่แถวๆ ที่มีผลต่อสภาพอากาศประเทศไทยเราวันนี้นะครับก็คือไซโคลนตัวนี้นะครับ อยู่กัมพูชาเนี่ยนะครับแถวพัตตาบองนะครับที่หมุนวนอยู่เช้านี้7 นาฬิกาเนี่ยนะครับและก็แนวลมพัดสอบนะครับผ่าน ประเทศเมียนมานะครับ อีกแนวหนึ่งก็ผ่านอ่าวไทยนะครับเดี๋ยวเราจะได้ติดตามดูนะครับ ว่าเขาไปทางไหนนะครับ ต่อไปเรามาดูที่ระดับสูงขึ้นไปนะครับที่ระดับ700เฮกโตปาสคาลนะครับ700เฮกโตปาสคาลเราก็จะเห็นนะครับไซโคลนนะครับ แกนเขาเอียงขึ้นไปนะครับ แกนเขาเอียงขึ้นไป ปกคลุมในแถวจังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์นะครับ ไซโคลนนี้ก็น่าติดตามนะครับการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศส่วนไซโคลนอีกตัวนึงก็อยู่ชายฝั่งประเทศพม่านะครับ มาดูที่ระดับ500เฮกโตปาสคาลนะครับ 500เฮกโตปาสคาลเราก็จะเห็นลักษณะเป็น curvature เป็นไซโคลนอยู่นั่นแสดงว่าไซโคลนนะครับที่อยู่กัมพูชาที่ center เขาอยู่กัมพูชาเนี่ยนะครับเขาก็มีความแรงพอสมควรเลยนะครับพอสูงขึ้นไปก็ยังมองเห็นที่ระดับ500เฮกโตปาสคาลนะ ลมก็จะเริ่มพัด แปลกๆนะครับส่วนพายุก็เข้าโจมตีฟิลิปปินส์อยู่นะครับ ต่อไปเรามาดูที่ระดับ300เฮกโตปาสคาลนะ300เฮกโตปาสคาลเราก็จะเห็นลักษณะของแนว ridge line นะครับพาดผ่านอยู่บริเวณนะครับด้านบน แล้วก็เป็นนะครับกระแสลมกรดนะครับ jet stream นะครับพาดผ่าน ท่อรถไฟความเร็วสูงนะครับที่พาดผ่านอยู่ด้านบนสีขาวๆนะครับฐานแถบจีนนะครับ แต่ลักษณะของการเคลื่อนตัวเป็น wave นะครับด้านที่เป็น upper trough เขาไม่ลงบ้านเราเนี่ย upper trough ก็คือการที่เป็นนะครับ curvature หรือโค้ง ที่เป็นลักษณะของลักษณะทวนเข็มนาฬิกานะครับเป็น trough นะครับ ถ้าเป็นความกดอากาศต่ำเขาเรียกว่า trough นะครับถ้าเป็นความกดอากาศสูงเขาเรียกว่า ridge นะครับ upper trough ก็คือร่องความกดอากาศต่ำนะครับ ระดับบนนะครับ upper นะครับระดับบนๆขึ้นไปนะ ต่อไปเรามาดูนะครับส่วนลมที่พัดผ่านนะครับบริเวณภาคกลางภาคเป็น easterly jet นะครับก็มีความรุนแรงพอสมควรนะครับ ก็แสดงว่ากระตุ้นให้อากาศยกตัวได้อยู่นะครับ ต่อไปเรามาดูที่ระดับ200เฮกโตปาสคาลนะครับกระแสลมกรด jet stream easterly jet นะครับก็พัดผ่านบริเวณภาค ส่วนที่มีผลกระทบบ้านเราก็คือพัดผ่านภาคใต้นะครับ ส่วนระบบของนะครับ westerly นะครับ หรือ jet stream polar jet subtropical jet นะครับอยู่ด้านบนเนี่ยนะครับ ก็จะมีแนวของ ridge line กั้นอยู่บริเวณภาคเหนือนะครับ ก็ยังลงมาไม่ได้ ตัวที่ลงมามีผลกระทบโดยตรงก็ยังไม่ลงมา ต่อไปเรามาติดตามนะครับ การเคลื่อนตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำที่ระดับ 850 เฮกโตปาสคาลนะครับว่าเขาจะไปทางไหนนะเรามาดูนะครับ วันนี้ก็ติดตามถึงรวมถึงพายุและก็ ตัวไซโคลนนะครับ ที่อยู่บริเวณกัมพูชานะครับ ที่จะเคลื่อนเข้ามาสู่บ้านเรานะครับ ก็ดูนะครับเขาเคลื่อนขึ้นมา เนี่ยนะครับ เขาจะเคลื่อนตามร่องมรสุมนะครับร่องมรสุมก็จะพาดผ่านจากนะครับอ่าวเบงกอลนะครับผ่านลงมาทะเลอันดามันนะครับ ผ่านภาค เหนือตอนภาคกลางตอนล่างนะครับภาคใต้ตอนบน ภาคตะวันออกนะครับ สู่ไซโคลนที่ปกคลุมบริเวณกัมพูชาเนี่ยนะครับ ดูนะครับการหมุนวนนะครับ เขาอาจจะมาสลายตัวได้แถวนี้นะครับกรุงเทพมหานครในวันนี้นะครับ เนี่ยตรงบริเวณภาคกลางนะครับ เราดูนะครับติดตามดูลมมานะครับ เมื่อไซโคลนนะครับที่เคลื่อนเข้ามาสู่บ้านเรานะครับวันพรุ่งนี้วันพุธ ระบบลมก็จะอ่อนกำลังลงนะครับ เพราะว่า ระบบลมโดนพายุนะครับดึงไปเลี้ยงหมดนะครับ รวมถึงเส้นความกดอากาศเท่าบริเวณประเทศไทยเราก็จะ เบาลงนะภาคใต้ก็จะเป็นลมตะวันตกนะเป็นคลื่นเลยนะพัดเข้ามานะครับ ก็ต้องติดตามนะครับ อาจจะทำให้ฝนหยุดไปนะครับ แล้วก็จะมาเริ่มต้นกันใหม่นะครับ เนื่องจากพายุดึงอากาศเย็นลงมาด้วยนะครับลมลงมาลมที่ผ่านประเทศไทยเราก็จะเป็นลมฝ่ายเหนือนะครับ ยกเว้นภาคใต้นะครับ ภาคใต้นี่เป็นลมฝ่ายตะวันตกนะครับ อาจจะมีฝนพายุฟ้าคะนองนะก็น่าติดตามนะครับ พายุก็จะขึ้นฝั่งนะครับชายฝั่งประเทศเวียดนามนะครับแล้วก็จะเคลื่อนตัวนะครับ ดูนะครับลมที่ระดับ850เมตรต่อวัดคานนะ เขาก็ยังให้เส้นทางเดิมนะครับ กับเมื่อวานที่ติดตามอยู่นะครับ เข้าจังหวัดอุบลช่วงเย็นวันศุกร์นะครับ เนี่ยครับเคลื่อนตัวเข้าจังหวัดแถวจังหวัดอุบลนะครับ เราซูมดูนะครับเนี่ยนะครับ เข้าจังหวัดอุบลนะครับ ด้านตะวันออกของประเทศไทยเรานะ ช่วงเย็นวันศุกร์นะครับบ่ายๆเย็นๆวันศุกร์นะครับ ก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับ เพราะว่าพายุที่เข้ามาในช่วง ฤดูการเก็บเกี่ยวนะครับ ผมก็จะเน้นย้ำเพราะว่ามีผลกระทบนะครับ ต่อชาวไร่ชาวนานะครับ ผลผลิตทางการเกษตรช่วงที่ข้าวกำลังเก็บเกี่ยวนะครับ ดูนะครับ พายุเข้ามาแถวจังหวัดอุบลนะ วันศุกร์นะครับ อาจจะเข้าถึงบ่ายๆนะครับ ขึ้นฝั่งก็คือเช้าๆอาจจะเช้าวันศุกร์นะครับ ที่ชายฝั่งเวียดนามนะครับ แล้วก็เคลื่อนตัวผ่านมา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะครับ ก็ผ่านมานะ ตั้งแต่อุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์นะครับนครราชสีมาชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามนะครับ ก็ผ่านมาแล้วก็เข้าสู่ภาคกลางนะดูนะครับศูนย์กลางของพายุนะครับเคลื่อนตัวผ่าน แบบนี้นะครับก็ทำให้นะครับ ประเทศไทยเรานะครับอาจจะมีฝนหรือพายุฝนฟ้าคะนองนะ มีผลกระทบแล้วก็มีลมแรงนะครับก็ต้องวางแผนรับมือนะครับ ชาวไร่ชาวนาข้าวกำลังเก็บเกี่ยวข้าวอาจจะมีล้มนะครับแล้วก็แช่น้ำได้นะครับ เมื่อพายุผ่านไปนะครับช่วงวันจันทร์ที่10ระบบลมก็จะเริ่มเปลี่ยนนะครับ เส้นความกดอากาศเท่า นะครับเนื่องจากมีลม มาเลี้ยงนะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับของระบบลมนะครับก็ต้องติดตามดูนะครับความกดอากาศสูงก็จะลงมานะครับ ร่องมรสุมก็จะอยู่ภาคใต้นะครับเมื่อพายุผ่านไปแล้วร่องอาจจะตกไปอยู่ภาคใต้หรือหายไปเลยก็ได้โดยตัดขาด เพราะความกดอากาศสูงกระแทกลงมานะครับ เราก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับเมื่อเวลา มันใกล้เข้ามาต่อไปเรามาดูนะครับ การพยากรณ์การเกิดฝนนะครับเพื่อติดตามดูนะครับผลกระทบจากพายุนะครับ รวมถึงวันนี้นะครับ เนี่ยวันนี้นะครับ เนี่ยเช้าๆนี้ก็มีฝนกำลังอ่อนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับภาคกลางภาคตะวันออกนะครับมีฝนนะครับ ดูนะครับ ช่วงสายๆนะครับจะดูว่าฝนจะเพิ่มขึ้นไหมนะครับ นี่นะครับก็ยังมีฝนนะรวมถึงภาคเหนือด้วยนะครับภาคเหนือเนื่องจากมีแนวลมพัดสอบนะครับที่เบียดจากไซโคลนบริเวณอ่าวเบงกอลชายฝั่งเวียดนามประเทศ เมียนมาเนี่ยนะครับเบียดทำให้ภาคเหนือยังมีฝนนะครับวันนี้นะครับ ก็ต้องติดตามดูนะฝนอาจจะเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนะครับภาคตะวัน ตอนเย็นนะครับ ตอนเย็นลมตะวันตกพัดอัดเข้ามานะครับ ก็ทำให้มีแนวลมพัดสอบหรือรวมถึงไซโคลนนะครับ ไซโคลนนะครับที่อยู่กัมพูชาก็จะเคลื่อนตัวมานะครับ แถวๆภาคกลางนะครับก็ทำให้กรุงเทพมหานครและใกล้เคียงก็ต้องติดตามดูนะครับ น้ำที่รอการระบายนะครับว่าจะระบายหมดหรือยังนะครับ ก็ต้องติดตามพอหลังจากนั้นนะครับ หลังจากคืนนี้คืนวันพุธนะครับฝนเบาๆนะครับ <coughs> พายุก็จะเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้นะครับประเทศไทยอาจจะฝนลดลงนะครับประเทศไทยตอนบนนะครับยกเว้นภาคใต้ภาคใต้อาจจะมีฝนเพิ่มขึ้นนะครับตามลมตะวันตกนะครับ พุธพฤหัสนะครับอาจจะฝนลดลงนะครับเพราะว่าพายุดึงไปหมดนะครับ ส่วนภาคใต้ก็ ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงนะครับก็จะฝนเพิ่มขึ้นภาคใต้นะครับ ประเทศไทยตอนบนภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกฝนลดลง
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับฝนจะเริ่มกลับมาก็ช่วงวันศุกร์นะครับ ดูนะครับเมื่อพายุเคลื่อนฝั่งประเทศเวียดนามนะครับ ก็จะเคลื่อนผ่านตัวผ่านนะครับ แถวๆนะครับรอยต่อระหว่าง ลาวกัมพูชาเวียดนามเข้าสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณจังหวัดอุบลราชธานีนะ ก็น่าสนใจนะครับพายุในเดือนพฤศจิกายนที่เคลื่อนตัวเข้าสู่ ประเทศไทยตอนบนภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้นะก็แสดงว่ามีความแรงที่น่าสนใจนะครับ เนี่ยนะ ช่วงบ่ายๆเย็นๆนะครับ วันศุกร์ ที่ 7 นะครับ เคลื่อนตัวเข้าสู่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ดูนะครับกลุ่มฝนการพยากรณ์ที่เขาให้นะครับ มีความเข้มข้นนะครับ เป็นสีแดงๆเข้มๆนะครับ สีชมพูเลยนะครับแสดงว่ามีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ เมื่อกี้เราดูลมก็มีลมแรงไปแล้วนะครับ ก็ต้องติดตามดูนะครับ การเคลื่อนตัวนะครับ ช่วงวันเสาร์นะครับ ดูนะครับ ภาคกลาง แนวเมฆฝนนะครับ ตัวนี้แนวฝนสีส้มสีชมพูเลยนะครับ แต่ว่ามีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ เราดูนะครับ เราซูมดูแบบนี้ เราก็จะเห็นนะครับว่า ฝนที่ตกเนี่ยนะครับ มันอาจจะมาเติมน้ำที่ท่วมขังรอการระบายอยู่บริเวณกรุงเทพมหานครและใกล้เคียงนะครับ ดูนะครับฝนตกต่อเนื่องนะครับดู นะครับเมื่อพายุเคลื่อนตัวเข้าสู่ภาคกลางนะครับ ก็ทำให้มีฝนทั่วไทยนะครับ เคลื่อนเข้าสู่ภาคเหนือก็มีฝนภาคเหนือนะครับ ความรุนแรงของฝนนะครับ มีสีชมพูสีแดงแดงแสดงมีฝนตกหนักถึงหนักมากได้เลยนะครับ การพยากรณ์และการติดตามแบบนี้นะครับ ดูนะครับทั่วทุกภาคของประเทศไทยมีฝนนะครับ จากพายุลูกนี้นะครับ คัน แมกีนะครับพายุไต้ฝุ่นนะครับความรุนแรง หลังจากพายุเคลื่อนตัวผ่านไปนะครับ วันอังคาร ประเทศไทยเราฝนก็จะเบาๆลงนะวันอังคารที่ 11 นะครับ สัปดาห์หน้า ฝนก็จะเริ่มเบาๆลงนะครับ ก็ต้องติดตามนะครับ ระบบความกดอากาศสูงก็จะลงมาไหมนะครับร่องมรสุมก็จะลงไปอยู่ภาคใต้นะครับ ระบบลมนะครับฝนก็จะเริ่มลดลงเมื่อพายุผ่านไปนะครับ ก็ต้องติดตามนะครับ ก็ขอให้ติดตาม กลุ่มฝนนะครับหรือพายุนะครับคันเมกีนะครับ ที่จะเคลื่อนตัวเข้ามาบริเวณประเทศไทยเรานะครับ ดูนะครับช่วงที่ผมบรรยายช่วงไม่แค่ไม่กี่นาทีนะครับ เราก็จะเห็นกลุ่มฝนเพิ่มมากขึ้นนะครับ กลุ่มฝนบริเวณกรุงเทพมหานครและใกล้เคียงเนี่ยหนาแน่นขึ้นนะครับ ก็ต้องติดตามวันนี้นะครับ ฝนตกบริเวณกรุงเทพมหานครและใกล้เคียงนะครับ รวมถึงภาคตะวันออกภาคกลางนะครับ ก็ต้องติดตามดูนะครับ เนี่ยแค่ไม่กี่นาทีที่ผมบรรยายอยู่เนี่ยนะครับ ฝนก็เพิ่มขึ้นนะครับบริเวณกรุงเทพมหานครและใกล้เคียงและตอนนี้ก็จะอยู่แถวพระนครศรีอยุธยานะครับ มานะครับ นครนายกบางน้ำเปรี้ยวนะครับ ปราจีนนครนายกเฉเชิงเทรานะครับรวมถึงสมุทรปราการและก็ภาคตะวันออกนะครับ ก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ขอให้ติดตามสภาพอากาศและก็ดูแลสุขภาพนะครับ ติดตามพายุนะครับ ที่จะเคลื่อนตัวขึ้นสู่ชายฝั่งซึ่งมีผลกระทบต่อสภาพอากาศประเทศไทยโดยตรงนะครับ ก็ขอให้ติดตามสภาพอากาศอย่างใกล้ชิดนะครับ ช่วงที่พายุเคลื่อนตัวเข้ามานะครับ สำหรับที่ผมทำนะครับ ถ้าพอมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ